สวัสดีสบัสดีเกี่ยวเข่าขึ้นไปแล้วก็จักสิหาเพียงกีนบ้านเราเบิ่งหมักทั่วไฟใหม่ซะนั่นแหละเนาะหมักทั่วไฟใหม่ดีเจใดเนาะุันนี้เกี่ยวเ,เข่านาะนานโดนไก่โพดหมักทัว่วก็กัดเสีหมากทั่วก้อนบานนี่เนาะเจ้าเบิ่งหมักทั่วน้ำการเลยพี่น้องเลย เห็นดวยไม่ระวังทั่วนะเฮใยไม่วังทั่วข้นอ้าอยู่ทังพุน่นปาตัวสูงก็ได้ได้กินอยู่บนน้อทังพุ่นั่วสูงหาไม่เม็นล่ะวะ ก็วงทัวกเลยข้างสูงพุทลามขุนตามไม้นั้นอะไ้กินทแท่ๆออกทัวน่อะไกินทแท่ๆออกทัวนขขุนเอาอเนะอบะพวกเพลนออบาทด้วงเทะกี้ในนี้ nè mi đi đi hơi okay. đúng không khơi hình đúng được thứ đấy nè khơi ông quá đúng nhắn đi Đuông một thua vì nhiều khương đây biết bà biết bà lê lê nó mạng mất mạng mất như thân của cái này chín ไปไปผู้เจ้าขคจิมาแหละเอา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 ผู้เจ้าลาวะสิได้กระโคอยแ,แล้วเป็นผู้เจ้าวขึ้นไม่ได้เด้อมันแตกแลว Người chim được vô nhóm lấy nè Nè Lấy xe lấy Tốt khăn thua nó Quay một thức đừng thua một thua nó bạn Quay một thức thúc thua một thua nó ừ. tí พ่อไม่ไอลงมาแม่นะลงมาพ่อเล่ได้ชานีก็พ่อเล่ืมท่านจะปลูกวันหน้าเจ้าจะปลูกด้วยใส่ข้างชูงมเด้อเออให้เจ้ามันรำขึ้นเองใส่ข้างตํามคอยปลูกอยู่ลุ่มพี่อยู่ลุ่มมาเจ้าปลูกใกล้ข้างมันเด้ข้างมันชูงเวลาเจ้าสิกินเจ้าก็กินยากกินลําบากละบาด đi đi men nọ cả, tôm mày men tất chỉ để cay nào yi tuyệt vời mày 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 nè พอละพอลพ่อพออกมาออกมายุบมาอึืยุบมนเลยเนาะไม่ใชได้ไลนยให้แม่มาบ้างนหไม่ใช่ได้พอทำนี่โอ้ยขึ้นยากหมกทั่วทรรมมาติหมกทั่วบ้านเฮาพ่อพอพอต่ำอิ่ม